หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ก่อนที่เราจะสามารถคว้าชัยชนะกลับออกมาได้แบบหวุดหวิด2-1 ในเกมที่เรียกได้ว่าดีกันคนละม้วนเป็นหนังคนละครึ่งเลยก็ว่าได้ หลังจากทีมของเราได้ประตูออกนำไปก่อนถึง2ลูกในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกก่อนที่จะถูกทางวูฟตามตีตื้นขึ้นมาได้1ลูกในช่วงครึ่งเวลาหลังแต่สุดท้ายก็ยังสามารถที่จะรักษาสกอร์ดังกล่าวเอาไว้ได้เก็บเพิ่มอีก3คะแนนสุดสำคัญยังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางต่อไป นั่นทำให้หลังเกมนักข่าวเอาผลการแข่งขันในนัดนี้เข้าไปสอบถามความคิดเห็นส่วนตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราที่ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าแม้ว่าฟอร์มการเล่นของทีมเราในการแข่งขันเกมนี้อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่อย่างน้อยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมของลูกทีมของเขาหลังจากเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเราถูกทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันมาตามตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่8กันเลยทีเดียว ใช่เลยมันค่อนข้างชัดเจนว่าทีมของเรามีความเชื่อมั่นจนกระทั่งถึงตอนสิ้นสุดการแข่งขันในนัดนี้เลยนะสล็อตกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณย้อนกลับไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมของเราเมื่อวันพุธที่ผ่านมามันเป็นการทดเวลาบาดเจ็บที่ยาวนานถึง8นาทีนะและการที่คุณต้องไปเสียประตูในนาทีสุดท้ายแบบนั้นมันก็ทำให้เรารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก ดังนั้นตอนแรกเราก็คิดว่าเหตุการณ์แบบนั้นมันอาจจะส่งผลกระทบต่อเกมการแข่งขันในนัดต่อไปของเราได้ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงๆในการแข่งขันเกมนี้แต่คุณก็ได้เห็นกันมาแล้วว่าหลังจากเราเสียประตูตีตื้นขึ้นมาเป็น2-1นี่น่าจะเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้เลยนะที่ผมมีความคิดขึ้นมาว่าโอ้เราซวยแล้วล่ะหลังจากที่เราก็เพิ่งจะเสียประตูในนาทีสุดท้ายตอนเราเจอกับทางเอเวอร์ตันมา ผมคิดว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันยังคงอยู่ในหัวของเรานะและมันก็เป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมทีมของเราถึงมีความโกรธกริ้วขนาดนั้นสำหรับเกมเมื่อวันพุธแต่ในตอนนี้เราผ่านมันมาได้แล้วและการที่คุณสามารถจะคว้าชัยชนะเหนือทางวูฟมาได้2-1มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเราสามารถที่จะรักษาสภาพจิตใจของเราเอาไว้ได้จนกระทั่งท้ายที่สุดแม้ว่าเราจะผ่านเหตุการณ์ต่างๆนานามาก็ตามที ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยควันหลงของผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็คงเกาะติดเกี่ยวกับทัศนะของตัวอาร์เนอร์สล็อตอีกเช่นเดียวกันแต่มาดูประเด็นคำถามเรื่องที่หลายคนมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าการที่ทีมของเราเร่งเครื่องไม่ขึ้นในการแข่งขันครึ่งเวลาหลังของเกมที่เราเผชิญหน้ากับทางวูฟแฮมตันดังกล่าวนั้นน่าจะเป็นจากอาการเหนื่อยล้าของบรรดานักเตะที่ต้องกรำศึกหนักมาแบบติดๆกันหรือไม่อย่างไรกัน แม้กระนั้นตัวของทางสล็อตก็ได้ปฏิเสธเรื่องดังกล่าวและคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพจิตใจเข้ามาเกี่ยวโยงกับสภาพร่างกายไปพร้อมกันมากกว่า ผมไม่เคยตัดสินสถานการณ์ต่างๆสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะในช่วง 20 นาทีสุดท้ายนะแต่คุณต้องดูภาพรวมของเกมการเล่นทั้งหมดจริงไหมล่ะสล็อตกล่าว ในคืนวันพุธที่ผ่านมาคุณก็ได้เห็นกันไปแล้วว่าทีมของเราสู้ไปจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายเราพยายามเพรสซิ่งเราทำงานกันอย่างหนักดังนั้นนักเตะของเรายังคงมีสภาพความฟิตที่ดีเยี่ยม นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเกี่ยวกับนักเตะเหล่านี้นะว่าพวกเขาไม่ได้มีอาการเหนื่อยล้าอย่างที่พวกคุณมีความเข้าใจกันเลยพวกเขาสามารถจะลงเล่นในทุกๆ3วันได้ในความเข้มข้นที่มีระดับสูงสุดเลยด้วยซ้ำไป แต่คุณก็ต้องยอมรับอีกเช่นเดียวกันว่ามันจะมีเรื่องของสภาพจิตใจที่เข้ามาเกี่ยวข้องในบางโอกาสซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้แบบสิ่งที่เราได้เห็นกันไปในเกมเมื่อคืนนี้ ทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานอย่างหนักแต่มันมาส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาพจิตใจของเราสำหรับสิ่งที่มันได้เกิดขึ้นไปแล้ว หากถามว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราเจอการทดเวลาบาดเจ็บยาวนานถึง8นาทีแบบนี้หรือไม่ผมก็บอกกับพวกคุณได้เลยนะว่าผมไม่คิดเช่นนั้นและเรื่องแบบนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อความคิดแม้กระทั่งตัวของผมเองด้วย แล้วคุณคิดว่าบรรดานักเตะเองจะไม่ได้รับผลกระทบหรอแน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องได้รับมันเหมือนกันไม่มากก็น้อยก็ตามที จากนั้นเมื่อคุณมาลงเล่นในเกมนี้มันมีจังหวะที่เรายิงเข้าแต่ไม่ได้ประตูแล้วมันก็มีจังหวะที่เราไม่ได้ลูกจุดโทษอีกทั้งสองเหตุการณ์นั้นมันเป็นการตัดสินที่ถูกต้องนะแต่จากนั้นฝั่งคู่ต่อสู้ของเราก็มายิงประตูได้อีกแน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้มันย่อมจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของนักเตะมากกว่าอาการเหนื่อยล้าทางร่างกายนะ แต่ผมก็ขอย้ำว่าบรรดานักเตะของเราเหล่านี้สามารถรับมือกับมันได้ทั้งในการแข่งขันเมื่อวันพุธและรวมไปถึงการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเช่นเดียวกัน หลังจากฟังความคิดเห็นของผู้จัดการทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูทัศนะของทางเวอร์กิล ฟานไดค์ปะกรักกัปตันทีมของเรากันบ้าง เพราะแม้ว่าหลายคนอาจจะไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นของทีมเราในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนนี้แต่ในมุมมองของทางฟานไดค์แล้วเขาเชื่อมั่นว่ามันยังคงมีเหตุผลที่จะทำให้ทีมของเราสามารถพอใจได้กับชัยชนะเหนือทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ดังกล่าวข้างต้น ผมชอบนะการที่เราสามารถจะครองเกมได้เหนือกว่าคู่แข่งตลอดทั้ง 90 นาทีแต่สำหรับการแข่งขันอย่างเกมพรีเมียร์ลีกแล้วมันมีอะไรที่สามารถจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาฟานไดค์กล่าว แล้วทีมอย่างทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์เองก็เป็นสโมสรที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะพวกเขาสามารถที่จะลงโทษคุณได้อยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็มีหลายจังหวะมากๆที่พวกเขาสร้างความอันตรายอย่างที่เผชิญหน้ากับทีมของคุณ มันบ่งบอกอะไรได้หลายต่อหลายอย่างเลยนะสำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในการแข่งขันเมื่อคืนนี้มันชี้ชัดลงมาเลยว่าทีมของเรายังคงเดินหน้าสู้แล้วก็เดินหน้าสู้มันต่อไปจนกระทั่งท้ายที่สุดเราสามารถที่จะเก็บ3คะแนนสุดสำคัญที่มีความล้ำค่ามาสู่ทีมของเราได้ มันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเมื่อใดก็ตามที่เราได้บอลเราพยายามจะหาช่องทางเจาะพวกเขาเข้าไปมาเตอุส คุนยาเป็นนักเตะตัวอันตรายของทางวูฟในการแข่งขันเมื่อคืนนี้และเราเองก็มีความระมัดระวังเขาเป็นอย่างมาก โชคไม่ดีที่ท้ายที่สุดเขาเองสามารถที่จะทำประตูให้กับทางวูฟได้แต่เราเองก็พยายามจะจับตาเขาดูอยู่ตลอดและมันก็เป็นผลหนึ่งที่เราสร้างความผิดพลาดไป แน่นอนที่สุดว่าในอีกด้านหนึ่งคุณก็จำเป็นจะต้องยกเครดิตความดีความชอบให้กับการเล่นของพวกเขาด้วยพวกเขาทำได้ดีมากๆอย่างที่ดวลกันแบบตัวต่อตัวในหลายต่อหลายโอกาสและมันก็เปิดโอกาสให้นักเตะบางคนของพวกเขาสามารถจะหาช่องว่างระหว่างรายได้ นอกจากนี้มันก็มีบางจังหวะของเกมจริงๆที่เราอาจจะเล่นแบบเฉื่อยชากันเกินไปเราไม่สามารถที่จะเก็บบอลได้อย่างที่มันควรจะเป็นแต่อย่างน้อยที่สุดการที่คุณสามารถจะเก็บชัยชนะมาครองได้นั่นแหละคือสิ่งที่มันมีความสำคัญมากที่สุดเหนือกว่าสิ่งอื่นใดทั้งนั้นนะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรงแต่มีการพูดพาดพิงมาถึงทางสโมสรของเรากันบ้าง หากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนเกมที่เราจะลงสนามฟาดแข้งกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์เราก็ได้เห็นตัวของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเรามีการออกมาประกาศกร้าวเอาไว้เลยว่าเขายังคงมีความเชื่อมั่นในตัวของทางรูเบน อาโมริมนายใหญ่จอมแท็กติกคนปัจจุบันว่าท้ายที่สุดจะสามารถนำทีมประสบความสำเร็จแซงหน้าทางลิเวอร์พูลของเรารวมไปถึงทีมลุ้นแชมป์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางปืนใหญ่อาร์เซนอลหรือทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จแม้ว่ามันอาจจะยังคงไม่ได้เกิดขึ้นในการแข่งขันฤดูกาลนี้ก็ตามที อย่างไรก็ตามหลังจากตัวของทางเนวิลได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้เช่นนั้นได้เพียงไม่นานเราก็ได้เห็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยโปรแกรมการบุกไปเยือนทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนที่พวกเขาจะปราชัยกลับออกมา1-0จากประตูโทนของทางเจมส์แมดดิสันซึ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับทางลิเวอร์พูลของเราได้ยังคงเอาตัวรอดคว้าชัยชนะเหนือทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์มาได้2-1ดังกล่าวข้างต้น นั่นทำให้ปัจจุบันระยะห่างระหว่างทีมลิเวอร์พูลของเรากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเพิ่มมากขึ้นเป็น31คะแนนเข้าให้แล้วหลังจากผ่านการแข่งขัน25นัดในฤดูกาลนี้ โดยเหตุนี้จึงทำให้ตัวของทางเนวิลมีการควันออกหูกันเลยทีเดียวและออกมาไล่สับแผนการเล่นของทางอาโมริมทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งจะมีการยกย่องผลงานของผู้จัดการทีมรายนี้ไปแบบสดๆร้อนๆระยะห่างระหว่างมิดฟิลด์ตัวกลางทั้งสองคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันยืนผิดที่ผิดทางกันไปหมดเลยนะเนวิลกล่าว คุณลองดูตำแหน่งของบรูโน่ เฟร์นันเดสและตัวคาเซมิโลสิมันแหกทุกกฎของการเล่นฟุตบอลนี่มันบ้าไปแล้วโครงสร้างทีมแม่งห่วยแตกจริงๆนักเตะแผงมิดฟิลด์สองคนยืนห่างกันซะอย่างนั้น แม้แต่ฟุตบอลในทีมชุดอายุไม่เกิน9ปีคุณก็ไม่มีทางที่จะเห็นอะไรแบบนี้หรอกนะคุณลองดูพื้นที่ว่างในแผงมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิมันช็อกกันแบบสุดๆไปเลย มาดูการออกมาโหวกเวกโวยวายของทางแกรี่เนวิลกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่จะขยับมาดูมุมมองในภาพรวมตามทัศนะของเขากันบ้าง หลังจากที่ทางเนวิลได้เห็นทางอาร์เซนอลคว้าชัยชนะเหนือทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้มาได้ 2-0 ทั้งนั้นที่ทีมของทางมิเกลอาร์เตต้าเองก็เต็มไปด้วยปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บ ซึ่งตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับทางลิเวอร์พูลของเรา แม้ว่าจะสามารถเอาตัวรอดในการคว้าชัยชนะเหนือทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์มาได้ 2-1 แต่ทีมของเราก็มีฟอร์มการเล่นที่ไม่น่าประทับใจนะแม้ว่าระยะห่างระหว่างทั้ง2ทีมนั้นจากผลการแข่งขันใน2เกมนี้จะทำให้มันยังคงอยู่ที่7คะแนนตามเดิมก็ตามที แต่ว่าตัวของทางเนวิลก็ยังคงมีความเชื่อมั่นและเขาก็ฝากความหวังทั้งหมดเอาไว้กับทางเดอะกันสเนอร์ว่าจะสามารถแซงหน้าลิเวอร์พูลขึ้นมาผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ตอนท้ายที่สุดได้ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นวันที่ดีสำหรับทางลิเวอร์พูลนะแต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็เป็นวันที่ดีสำหรับทางอาร์เซนอลด้วยเหมือนกันเนวิลกล่าวระหว่างที่เขาจัดรายการให้กับทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษ ในการแข่งขันนัดต่อไปลิเวอร์พูลจะต้องเผชิญหน้ากับทางแอสตันวิลล่าและพวกเขาก็ยังมีเกมสำคัญที่จะต้องบุกไปเยือนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อีก ต่อให้พวกเขาจะสามารถเอาชนะทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์มาได้ที่ซึ่งดูผิวเผินแล้วมันอาจจะเป็นผลการแข่งขันที่ดีสำหรับทางลิเวอร์พูลนะแต่ผลงานของพวกเขาในครึ่งเวลาหลังนั้นมันเรียกได้ว่าไม่เข้าเป้าเลยพวกเขาไม่ได้คว้าชัยชนะได้4-0หรืออะไรแบบนั้นเสียหน่อยดังนั้นผมเชื่อว่านี่แหละเป็นฟอร์มการเล่นที่จะสามารถสร้างความหวังให้กับทางอาร์เซนอลได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ